สวัสดีครับผมชื่อสตาร์มณพิทักษ์พงศ์นะครับ ชื่อบิ๊กนะฮะ OMC หนึ่งสองหก นะครับผม วันนี้นะครับผมดีใจมากครับ เพราะว่าหลายคนนะฮะอยากจะมีโอกาสเป็น MC เป็นพิธีกรนะครับ หลายๆ รายการครับ นี่คือหนึ่งเหตุผลนะฮะที่ผมครับผมต้องมาที่นี่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมนะฮะได้รู้มาว่าที่นี่ครับจะมีช่อง Channel ใหม่ใช่ไหมครับ รวมไปถึงพิธีกรหลาย ๆ รายการครับ ผมเป็นคนที่สนใจนะ และทำไมทุกคนถึงต้องเลือกผมนะฮะ ไม่ได้บอกว่าต้องเลือกนะฮะ แต่ว่าที่ชอบเพราะว่า มีพิธีกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน ผมเป็นคนชอบกินด้วยนะครับ น้ำหนักก็ขึ้นด้วย ชอบเที่ยวผมเป็นคนชอบเที่ยวด้วยนะครับ เทรนด์แฟชั่นผมก็ชอบนะฮะ เรื่องเพลงผมก็ชอบด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่โอชิสนใจนะครับผมก็คือเรื่องของการไปท้าบ้านผีสิงนั่นเองนะครับรวมไปถึงรวมไปถึง เข้าไปทำกิจกรรมต่างๆ ในบ้านร้างหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ชอบด้วยเรื่องผีๆสางๆนะครับ นี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดครับผมที่ผมชอบนะฮะแต่ว่าจะทำได้ดีสักอย่างเนี่ยก็คงต้องให้พี่ๆเขาพัฒนาให้ผมด้วยนะครับผมนี่คือสิ่งที่ผมสนใจและคิดว่าพี่ๆคงจะชอบความสามารถที่ไม่ค่อยมีแต่ชอบหมดเลยกับการเป็นพิธีกรทุกๆอย่างทั้งการกิน เรื่องผีนะครับเรื่องเพลงเรื่องเทรนด์ชอบหมดเลยสนใจหมดเลยแต่ว่าอยากจะพัฒนากับพี่ๆครับยังไงก็ ขอกำลังใจจากทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บิ๊กด้วยนะครับผม